งานเข้า วีวิโอเลตเตรียมตรวจโควิดหลังเล่นคอนเสิร์ตในร้านที่มีผู้ติดเชื้อ ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแจ้งว่าพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน มาเจนต้าตึกฮักส์มอในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.คอนเสิร์ตของนักร้องสาว วีวิโอเลต ให้ไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นกักตัวทันที สิบสี่ วันและสังเกตอาการ ล่าสุดนักร้องสาว วีวิโอเลต หลังจากได้ทราบข่าวก็ไม่นิ่งนอนใจออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า วันนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วีได้รับแจ้งว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดินทางมาดูคอนเสิร์ตวีที่ร้าน มาเจนต้าที่ขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาพอได้รับแจ้งทางวีและทีมงานวงดนตรีของวีได้รีบทำการเดินทางไปรับการเข้าตรวจหาเชื้อในทันที และจะกักตัว สิบสี่ วันนับจากวันที่ไปพื้นที่เสี่ยง ตามมาตรการการเฝ้าระวังวีจะตรวจหาเชื้ออีกครั้งวันที่ สิบ เมษายนก่อนออกจากการกักตัวนะคะด้วยเหตุนี้วีจะต้องขอเลื่อนงานคอนเสิร์ตที่ในวันที่ ห้า เมษายนออกไปเพื่อตรวจเชื้อและกักตัว ซึ่งผลตรวจจะพบเชื้อหรือไม่เจ้าตัวจะออกมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง